หุ้น YG ดิ่งอีกหลังจากเจนนี่BLACKPINK เปิดค่ายดูแลตัวเอง วันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาหุ้น YG Entertainment ปรับตัวลดลงอีกครั้งในช่วงเช้าตรู่ของการเปิดตลาด เชื่อกันว่าได้รับอิทธิพลจากข่าวเจนนี่คิม หนึ่งในสมาชิกกลุ่มไอดอล BLACKPINK ภายใต้ YG Entertainment ได้ก่อตั้งค่ายเพลงส่วนตัวของเธอเองและเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 26 ธันวาคม ในวันเดียวกันหุ้นของ YG ที่ซื้อขายที่ 51,000 วอน ลดลง 1,900 วอน หรือประมาณ 3.65% เมื่อเทียบกับวันซื้อขายก่อนหน้า เมื่อวันก่อนเจนนี่BLACKPINK ประกาศจัดตั้งค่ายเพลงส่วนตัวของเธออย่างเป็นทางการผ่านโซเชียลมีเดีย ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป เจนนี่จะทำกิจกรรมเดี่ยวของเธอภายใต้ค่ายเพลงของตัวเอง ในขณะที่กิจกรรมกลุ่มจะดำเนินต่อไปภายใต้การดูแลของ YG ความจริงที่ว่าหุ้น YG อ่อนตัวลงหลังจากการประกาศเปิดค่ายส่วนตัวของเจนนี่BLACKPINK ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงผลกระทบอันยิ่งใหญ่ของไอดอลหญิงวงดังกล่าวต่ออุตสาหกรรมเคป๊อปอีกครั้ง